สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเข้าครัวทำอาหารทานง่ายๆค่ะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ สาวทำทานเองทำง่ายๆที่บ้านค่ะ ส่วนผักที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นผักที่เก็บมาจากสวนหลังบ้านนะคะ ก็จะมีปาปริก้า มีมะเขือเปราะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ สาวก็ตำพริกชี้ฟ้าใส่กับกระเทียมนะคะ ก็มีที่ซื้อมาก็จะมีใบกะเพราแล้วก็หัวหอมค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ ตั้งให้ร้อนแล้วก็ไปลงมือผัดด้วยกันเลยค่ะ คลิปนี้สาวขอปิดเสียง แล้วก็ใส่เสียงดนตรีแทนนะคะ เพราะว่าเสียงเครื่องดูดควันจะค่อนข้างดังค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ลงไปผัดให้หอมค่ะ พอพริกกับกระเทียมหอมได้ที่แล้วนะคะ สาวก็จะใส่มะเขือลงไปผัดก่อนค่ะ เพราะว่ามะเขือเปราะค่อนข้างจะสุกช้ากว่าเพื่อนนะคะ ก็จะใส่ลงไปผัดก่อนเลยค่ะ จะใส่อะไรก่อนหลังก็ตามสะดวกนะคะทุกคน แต่ปกติก็จะใส่อะไรที่สุกช้าใส่ไปก่อนนะคะ อะไรที่สุกเร็วก็จะใส่ไปทีหลัง เพราะว่าจะได้ไม่เละค่ะ ส่วนปรุงรสสาวจะใส่น้ำมันหอยก่อนค่ะ ต่อมาก็เป็นผงปรุงรสค่ะ ก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ใครไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ สาวจะใส่ไปนิดหน่อยให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ปกติก็จะผัดปลาหมึกก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งนี้สาวไม่ผัดปลาหมึกก่อนค่ะ เพราะสาวไม่อยากให้ปลาหมึกสุกก่อน แล้วก็จะสุกมากเกินไปจะทำให้ปลาหมึกแข็ง เหนียวแล้วก็ตัวเล็กค่ะ ก็ตามด้วยน้ำล้างครกนะคะ ที่ขาดไม่ได้ <laughs> สาวก็ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มไปอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติความหอมแล้วก็ความเค็มขึ้นมาอีกนิดค่ะ พอมะเขือเริ่มสุกแล้วก็จะใส่ปาปริก้าลงไปผัดค่ะ อันนี้พอดีสาวมีอยู่จากสวนหลังบ้าน ก็เลยเอามาใส่ให้เป็นผักค่ะ ก็จะได้ไม่ทิ้งเนาะ ใครจะกินสดหรือเอามาผัดเป็นเปรี้ยวหวานหรือผัดกะเพราก็ได้นะคะ สาวใส่หอมหัวใหญ่เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้ได้ความหอมเนาะ พอดีมีเหลืออยู่ครึ่งหัวค่ะ ทำกับข้าวเหลือไว้ก็เลยเอามาใส่ด้วยกันเลยค่ะ ก็อยากใส่ผักอะไรก็ใส่ลงไปตามที่มีที่บ้านนะคะ ใครชอบผักอะไรก็ใส่ไปเนาะ ต่อมาสาวก็จะมาใส่ปลาหมึกค่ะ ถ้าใครชอบลวกก่อนก็ได้นะคะ แต่สาวไม่ได้ลวกเนาะ เพราะว่าสาวล้างดีแล้ว แล้วก็ปลาหมึกอันนี้ก็ไม่คาวนะคะ สาวก็จะใส่ลงไปเลย แล้วก็จะปิดฝาไว้ รอให้สุกค่ะ แล้วค่อยมาคนอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าใครกลัวจะเหม็นคาวนะคะ ก็ให้ลวกก่อนแล้วค่อยเอามาผัดก็ได้ค่ะ ปิดฝาไว้สักพัก พอปลาหมึกเริ่มจะสุก ก็มาเปิดฝาออกค่ะ แล้วก็มาคนให้เข้ากันนะคะ คือปลาหมึกไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะหด แล้วเขาก็จะเหนียวค่ะ ก็จะเพิ่มน้ำเปล่าเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้ได้น้ำซอสเยอะๆเนาะ เพราะเวลาเราราดข้าวจะได้มีน้ำซอสเยอะๆค่ะ ก็จะปล่อยให้เดือดนะคะ แล้วค่อยมาชิมรสอีกทีค่ะ มาชิมดูว่าขาดเหลืออะไรเนาะ ชอบรสไหนก็ปรุงเพิ่มเข้าไปค่ะ วันนี้ที่ชิมดูก็รู้สึกจะขาดรสเค็มนะคะ เพราะว่าสาวไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะทุกคน สาวใส่แค่ผงปรุงรสน้ำมันหอยนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาล ก็มีซีอิ๊วขาวนิดหน่อยก็เลยจะปรุงรสใส่เกลือลงไปค่ะ คือผัดกะเพราเที่ยวนี้สาวไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ แล้วทีนี้ก็มาใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ อันนี้ก็ปิดท้ายเนาะ ก็ได้รสตามชอบแล้วก็ใส่กะเพราลงไปผัดให้สุกค่ะ หน้าตาผัดกะเพราปลาหมึกก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เป็นผักที่มีที่บ้านนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปเนาะ อยากจะบอกว่าผัดกะเพราครั้งนี้หอมมากค่ะทุกคน หอม เพราะว่ามีใบกะเพราใส่เนาะ หอมพริก หอมกระเทียม สาวไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ ถ้าใส่น้ำปลาก็จะหอมขึ้นค่ะ ก็จะเป็นรสชาติไทยๆ กลิ่นไทยๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยปิดเตาค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน ก็มีไข่ดาวแถมมาด้วย2ใบนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ